สำหรับพนักงานช่างเนาะแล้วก็ผู้ช่วยช่างทุกท่านนะคะ ก่อนขึ้นปฏิบัติงานทุกครั้งนะคะ อยากให้สวมใส่อุปกรณ์ PPE นะคะ ที่เราจัดนะคะ ให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ก็คือหมวกนะคะรองเท้าเนาะถ้าจะปีนเสาก็คือใส่เป็นรองเท้าปีนเสา แล้วก็เข็มขัดหรือว่าสายกันตกนะคะ ก็คือต้องสวมใส่แล้วก็ก่อนสวมใส่ก็ตรวจสอบดูทุกครั้งนะคะ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะคะ ว่ามีรอยชำรุดหรือว่ามีรอยแตกหักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก่อนขึ้นปฏิบัติงานทุกครั้งนะคะ แล้วก็ระหว่างปฏิบัติงานนะคะ ก็คืออยากให้สวมใส่ PPE นะคะ หมวกรองเท้านะคะ ถุงมือนะคะ ให้พร้อมปฏิบัติงานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุระหว่างที่เกิดที่ระหว่างเราปฏิบัติงานนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่การป้องกันตัวเองนะคะ เป็นทางที่ดีที่สุดเนาะที่จะไม่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ค่ะแล้วก็เน้นย้ำอีกเรื่องนะคะสำหรับ ช่วงนี้ของเราก็ยังมีสถานการณ์การระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโควิด -19 นะคะ อย่างน้อยเราก็มีการรณรงค์นะคะให้พนักงานของเรานะคะ ฉีดวัคซีนเนาะแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ก็คือเรายังต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วก็ล้างก็คือบ่อยๆนะคะ ถ้าเราจับจุดเสี่ยงเนาะหรือว่าใช้สิ่งของหรือว่าที่จับสิ่งของที่เป็นที่ใช้ร่วมกันนะคะอันนี้ก็คือเน้นย้ำเนาะว่าต้องป้องกันตัวเอง นะคะ